โอเค ฟังหน่อยนะ จะเล่าให้ฟังแค่รอบเดียว นอกจากว่าคุณจะย้อนคลิปกลับไปฟังเอง เวลาซื้อชุดใหม่ คุณจะได้เศษผ้าเล็กๆมาด้วย เพื่อเอาไว้ทดสอบก่อนซักชุดจริงๆ ถ้าสีจาง ผ้ายืด หรือขึ้นเป็นขุย คุณจะได้รู้และหาทางหลีกเลี่ยงไม่ให้เป็นแบบนั้น ปลายแหลมบนฝาของหลอดครีมหรือยาทาต่างๆ มีไว้เพื่อใช้เจาะฟอยล์ที่ปิดปากหลอด ไม่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันหรือพยายามใช้เล็บฉีกให้ยุ่งยากเลย คุณสามารถยืดจีบถ้วยซอสออกไปเพื่อให้ใส่ได้มากขึ้น ถ้าอยากจิ้มเฟรนช์ฟรายหรือนักเก็ตได้ทีละเยอะๆ ก็ลุยได้เลย ลองไปดูกล่องอลูมิเนียมฟอยล์สิ ว่ามีแถบดันอยู่ข้างๆไหม มันมีไว้เพื่อให้ม้วนฟอยล์ไม่ขยับเวลาที่คุณดึงมาใช้ ทีนี้ลองพลิกแม็กกลับด้านดูนะ เห็นแถบโลหะที่อยู่ด้านล่างไหม คุณสามารถหมุนมันเพื่อเย็บกระดาษชั่วคราวได้ ขาของลูกแม็กจะแบออกทำให้ดึงมันออกได้ง่าย ลองพลิกกระปุกเกลือดูกันด้วยสิ แต่ต้องปิดฝาให้ดีก่อนนะ ไม่งั้นเกลือได้หกเต็มไปหมดแน่ โอเค ปิดแล้วใช่ไหม ให้ดูที่ก้นกระปุก เห็นก้นมันไหม ถ้าคุณเอาอีกกระปุก อันที่ใส่พริกไทยก็ได้ มาถูก้นกระปุกเกลือแบบนี้ เกลือก็จะไหลออกมาเท่าๆกันเลย ไม่ต้องเขย่าให้เปลืองแรง ทำกับพริกไทยก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่มันหรอก แต่คุณสามารถใช้ห่วงกระป๋องน้ำมาร้อยไม้แขวนเสื้อต่อกันได้ อีกอย่างก็คือรูบนห่วงมีไว้เพื่อล็อกให้หลอดดูดน้ำไม่เคลื่อนที่ไงล่ะเราควรดึงโพสต์อิทออกจากด้านข้างเหมือนกับเวลาที่เปลี่ยนหน้าหนังสือ แต่ส่วนใหญ่มักจะดึงจากด้านล่าง ซึ่งนั่นทำให้เกิดรอยขึ้น ความเหนียวก็จะลดลงด้วย รูบนช้อนตักสปาเกตตี้ช่วยให้กะปริมาณที่พอเหมาะได้สำหรับคนหนึ่งคน ทีนี้ก็คูณจำนวนคนที่รอกินอยู่เข้าไปได้เลย หรือถ้าอยากกินเยอะแค่ไหนก็ตามใจก็นะ เราไม่ว่าอะไรหรอก แจ็คเสียบหูฟังของคุณมีลายอยู่ 1 2 หรือ 3 ชั้นไหม1 ชั้นหมายถึงใช้เล่นเสียงปกติ 2 ชั้นหมายถึงสเตอริโอ และ 3 หมายความว่าหูฟังอันนี้มีไมโครโฟนด้วย เพื่อไม่ให้น้ำเดือดจนล้นหม้อ ให้วางช้อนไม้เป็นแนวขวางบนขอบหม้อ แต่ก็ช่วยได้แป๊บหนึ่งแล้วนะ เมื่อพื้นผิวช้อนร้อนจนถึงจุดเดือด ฟองก็จะเดือดขึ้นมารอบๆ มันเหมือนเดิม แต่ก็ยังดีกว่าช้อนโลหะก็แล้วกัน มันนำความร้อนเร็วเกินไป ซองดูดความชื้น ดูดความชื้นในพื้นที่อับๆได้ถึง 50% เพราะงั้นลองเอามาใช้ในบ้านสิ แปะมันไว้ที่ภาชนะใส่ของแห้ง ไม่ว่าอาหารสุนัข เกล็ดขนมปัง คุกกี้ อะไรก็ได้ โยนลงในลิ้นชักเก็บเสื้อผ้า แต่ต้องระวังอย่าไปกินมันเข้าโดยบังเอิญล่ะ คนส่วนใหญ่ใช้กิ๊บดำหนีบผมผิด ด้านที่ยึกยือต้องอยู่ใกล้หนังศีรษะ พื้นผิวนั้นจะช่วยให้กิ๊บติดผมได้ดีขึ้น บับเบิลแรปถูกสร้างเพื่อใช้เป็นวอลเปเปอร์ที่ทำความสะอาดง่าย แต่เรากลับไม่ได้เอามันมาใช้แต่งบ้าน เพราะว่าเล็งเห็นถึงประโยชน์ใหม่ เราเลยเอามันมาใช้กันกระแทกตอนขนส่งของ แล้วมันก็บีบเพลินด้วย จริงๆนะ ถามน้องหมาได้เลย แครกเกอร์และคุกกี้ทั้งหมดมีรูเพื่อให้เนื้อสัมผัสตอนเสร็จแล้วเหมาะสม รูเล็กๆเหล่านี้ช่วยระบายไอน้ำออกไป ทำให้แครกเกอร์และคุกกี้ของคุณไม่แตก ถ้าไม่มีรูที่เรารู้จักกันในชื่อ Docker ไอน้ำก็จะสะสมอยู่ในขนม แม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะอร่อยอร่อยก็จริง แต่รูปทรงของมันก็จะแปลกประหลาด ริ้วรอยบนขอบแครกเกอร์ยี่ห้อริสมีไว้เพื่อให้คุณเอาไว้ตัดชีสให้เป็นขนาดเล็กๆพอดีสำหรับวางไว้บนแครกเกอร์ได้พอเหมาะ ใช้กับชีสเนื้อนุ่มเท่านั้นนะ อย่าเอาไปหั่นชีสพาเมซานแบบนี้เชียวล่ะ เรื่องชีสยังไม่จบ คุณชอบขูดชีสด้วยการวางแท่นขูดชีสไว้เหนือเขียงหรือว่าจานใช่ไหม ลองวิธีที่สะดวกกว่าดูสิ ให้ลองพลิกแท่นขูดให้วางในแนวนอนแทน เท่านี้คุณก็จะได้ชีสขูดที่งดงามแถมไม่เลอะไปทั่ว กาว PVA ไม่ติดข้างในขวด เพราะมันประกอบด้วยโมเลกุลสายยาว เช่นโพลิเมอร์และน้ำ เมื่อคุณบีบกาวออกมา น้ำที่กักอยู่ภายในจะระเหยออก เหลือไว้แต่โพลิเมอร์ที่เหนียวเหนอะหนะกาวตราช้างไม่ติดข้างในขวด เพราะว่ามันประกอบด้วยสารเคมีพิเศษที่แข็งตัวเมื่อโดนไอน้ำ กาวจึงไม่เกาะติด เพราะภาชนะกันไม่ให้มันเจอน้ำ ขนมปังเหม็นอับเพราะว่ามันสูญเสียความชื้น เมื่อคุณเติมน้ำลงในแป้ง เนื้อสัมผัสจะเปลี่ยนไป และทำให้โมเลกุลแป้งยุ่งเหยิงไปหมด ก็พอเข้าใจได้ ขนมปังจะนุ่มฟูเมื่อมันเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆ แต่พอยิ่งเย็นลงน้ำก็จะยิ่งหายไป โมเลกุลแป้งจึงกลับมาตกผลึกเหมือนก่อนหน้านี้ ทั้งนี้การตกผลึกซ้ำเช่นนี้จะเกิดเร็วกว่าเมื่อมันอยู่ในตู้เย็นพื้นรองเท้าและยางรถยนต์ของคุณเป็นเพียงโมเลกุลขนาดใหญ่ เพราะว่าเมื่อยางแข็งตัวขึ้น โมเลกุลทั้งหมดจะเชื่อมกันด้วยฤทธิ์จากกำมะถัน ทำให้กลายเป็นโมเลกุลเดียว แต่ว่าใหญ่มากๆ กางเกงยีนมีสีน้ำเงินด้านนอกและมีสีขาวด้านใน เพราะวิธีการเย็บอันชาญฉลาด เส้นยืนจะถูกย้อม ในขณะที่เส้นพุ่งจะไม่มีสีสัน เป็นแค่สีขาวๆ วิธีนี้ช่วยให้ผู้ผลิตไม่ต้องเปลืองสีในการย้อมมากนักนอกจากนี้สาเหตุที่กางเกงยีนส่วนมากเป็นสีน้ำเงิน เป็นเพราะถูกย้อมด้วยครามจนมีสีเข้มแบบนั้น ครามถูกนำมาใช้เพราะปฏิกิริยาของมันกับฝ้าย เมื่อฝ้ายโดนความร้อน สีย้อมอื่นๆจะแทรกไปข้างใน แต่ครามจะเกาะอยู่ที่ผิวนอก ซึ่งนั่นทำให้ทุกครั้งที่เราซักผ้ายีน สีจึงค่อยๆหลุดไปจากผ้า ทำให้กลายเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ ทุกวันนี้ผู้ผลิตต่างๆล้วนใช้ครามสังเคราะห์แทนแล้ว กล้วยต้องมีเปลือกหนาเพื่อป้องกันจากแมลง อย่างไรก็ตามมันจะบางลงเมื่อกล้วยเริ่มสุกขึ้น และเมื่อมันสุกดี เปลือกก็จะเริ่มมีน้ำหล่อเลี้ยง ทำให้นกและสัตว์ต่างๆฉีกกินได้ง่ายๆเลย ธรรมชาตินี้เจ๋งมากเลยเนอะ ห้องน้ำสาธารณะมักเป็นรูปตัวยูเพราะเรื่องความสะอาด วิธีนี้ทำให้คนที่เข้ามาใช้ไม่ต้องสัมผัสกับเซรามิกที่มีแต่เชื้อโรคยังไงล่ะน้ำบรรจุขวดมีวันหมดอายุ อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หมดอายุจริงๆ แต่ปัญหานั้นอยู่ที่ขวด พลาสติกจะปล่อยสารเคมีออกมาเมื่ออยู่นานๆ ทำให้น้ำมีสารปนเปื้อน คุณเลยไม่ควรดื่มน้ำมัน น้ำบรรจุขวดแก้วอาจวางได้ตลอดไปก็จริงนะ แต่ถ้าเกณฑ์เรื่องอุณหภูมิห้องเปลี่ยนไป อาจกระตุ้นให้แบคทีเรียในน้ำเติบโตได้ ทำให้ไม่ควรดื่มเช่นกัน ถ้าดื่มไม่ได้เลยสักอย่าง ลองดื่มจากน้ำก๊อกดูนะ ใครจะไปนึกถึงน้ำก๊อกเนี่ยนะ อาหารบนเครื่องบินจะเค็มและเผ็ดกว่าปกติ สายการบินต้องปรุงให้รสจัดขึ้นเนื่องจากสภาวะบนเครื่องบิน อากาศแห้งๆและความกดอากาศที่เปลี่ยนไปส่งผลต่อการรับรสชาติ อีกทั้งรสชาติไม่ได้ขึ้นกับปุ่มรับรสอย่างเดียว กลิ่นก็มีผลถึง 80% แต่เนื่องจากการดมกลิ่นจะไม่ทำงานเหมือนปกติ ซึ่งเป็นผลจากอากาศแห้งๆในเครื่อง ถ้าไม่ปรุงให้หนักมือขึ้นกว่าเดิม อาหารคงแทบไม่มีรสชาติแน่นอน ใช่แล้ว ใครๆก็ว่าฉันนั้นไร้รสชาติเหมือนกัน เส้นเลือดเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าอยู่ใต้ผิวหนังเรา ซึ่งผิวหนังกระจายแสงสีน้ำเงินมากกว่าสีแดง ทั้งนี้ผิวบริเวณเส้นเลือดจะมีสีแดงกว่าเส้นเลือดทำให้ดูตรงกันข้าม และเส้นเลือดก็จะดูเป็นสีน้ำเงิน อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงภาพลวงตา เลือดของเราสีแดงเสมอ เชื่อฉันสิ มะเขือเทศที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดูใหญ่เบิ้มแต่ไม่มีรสชาติ เป็นเพราะว่าตลอด 70 ปีที่ผ่านมา ชาวสวนได้พัฒนาให้ผลไม้ชนิดนี้สุกพร้อมๆกัน และมีหน้าตาสวยงามเพื่อดึงดูดใจผู้บริโภค มะเขือเทศป่ามีสีเขียวเข้มและไม่สุกพร้อมกัน ส่วนมะเขือเทศที่ชาวสวนปลูกจะมีการกลายพันธุ์ระดับย่อยในยีนหนึ่งของมันทำให้มันมีสีที่เหมือนกัน แต่ผลิตคลอโรพลาสต์ได้ไม่ดีนักทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงเปลี่ยนไป สีที่สม่ำเสมอนี้ต้องแลกมากับความหวานในเนื้อเยื่อ นั่นจึงเป็นเหตุผลให้พวกมันรสชาติเหมือนกระดาษลัง และข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือให้เลือกกินมะเขือเทศที่ผลไม่สวยแทน ลองเลือกดูนะ พื้นที่ที่อยู่ใต้ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีไว้เพื่อป้องกันขณะขนส่ง เทคนิคนี้เรียกว่าระบบการกระแทกช่วงกลาง ซึ่งทำให้มันปลอดภัยอยู่ในถ้วยโฟม และยังช่วยให้บะหมี่นุ่มเร็วขึ้นและเท่ากัน หมากฝรั่งไม่ได้ถูกคิดค้นมาให้ลมหายใจสดชื่น มันถูกคิดค้นมาเพื่อใช้แทนยาง แต่ว่าการทดลองนั้นล้มเหลวทำให้มันถูกพัฒนามาเป็นหมากฝรั่งแบบทุกวันนี้ แซนด์วิชมีไส้อยู่ระหว่างขนมปัง2แผ่นเพื่อไม่ให้มือเราเปื้อน มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยแล้วนะ เมื่อ100 กว่าปีก่อน เราเกิดกันไม่ทันหรอก ขณะที่เอิร์ลแห่งแซนด์วิช จอห์นมอนเทกิว บอกให้พ่อครัวทำอะไรอร่อยๆให้กิน โดยที่ห้ามขัดขวางมันมาลำบากการกินของเขา พ่อครัวซึ่งคิดว่าน่าจะชื่อพัสตรามีหรืออะไรประมาณนี้ เลยห่อเนื้อสัตว์และวัตถุดิบอื่นๆทั้งหมดไว้ด้วยขนมปัง เพื่อไม่ให้กินแล้วเหนียวมือและเรื่องสุดท้ายก็คือวัตถุดิบในพิซซ่ามาการิต้าเป็นตัวแทนของสีประจำธงชาติอิตาลี โหระพาเป็นตัวแทนของลายสีเขียว มอสซาเรลล่าเป็นตัวแทนสีขาว และมะเขือเทศก็เปรียบเสมือนตัวแทนของลายสีแดง และอย่าลืมถ้าอยากให้มันอร่อยกว่าเดิมก็ใช้มะเขือเทศลูกที่ไม่สวยล่ะ